วิธีการเปลี่ยนชื่อกลุ่ม มาตรงนี้นะคะ มาที่กลุ่มไปที่ไลน์กลุ่มที่เราจะเปลี่ยนค่ะ เข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้ว3ขีดข้างบน ขวา จิ้มเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วด้านตั้งค่าฝั่งซ้ายข้างล่างค่ะ ตั้งค่า เห็นไหมคะ ชื่อกลุ่มตรงนี้ เราก็เปลี่ยนได้เลย เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนได้นะคะ สมมติคุณธรรมนำธุรกิจ ตะวันเดือน สายสุรสวดีหรือสายแสงจันทร์อย่างนี้ก็ได้ ลองทำดูนะคะทำให้ดู แล้วก็กดบันทึก เรียบร้อยเห็นไหมคะ เปลี่ยนแล้วก็กลับมา โอเคลองทำดูค่ะ